ครับเดี๋ยวเราไปที่การขออนุญาตใช้รถราชการครับซึ่งการขออนุญาตใช้รถราชการก็จะเป็นในเรื่องของ เจ้าหน้าที่ทั่วๆไปเลยใครก็ได้สามารถบันทึกขอใช้รถได้ครับโดยไปที่เมนูการขออนุญาตใช้รถราชการครับก็จะแสดงหน้าจอออกมาแล้วก็ข้อมูลประวัติที่เราเคยทำการขออนุญาตใช้รถอย่างเคสตัวอย่างที่บริษัทกำลังนำเสนออยู่เนี้ย ก็คือยังไม่เคยมีการขออนุญาตใช้รถเลยก็เลยเป็นว่างหากเราจะขออนุญาตใช้รถเราจะทำอย่างไรก็คือสังเกตได้จากปุ่มด้านขวาบนจะมีขออนุญาตใช้รถ ซึ่งเป็นสีฟ้าก็คือขออนุญาตใช้รถในกรณีปกติหรือปุ่มสีเหลืองก็คือการขออนุญาตใช้รถในกรณีที่เกิดการเร่งด่วนก็คืออาจจะเร่งด่วนมากก็คือมีการออกเดินทางไปแล้วหรือว่าอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวของระบบเอง บันทึกไม่ทันก็คือเกิดจากการมาบันทึกย้อนหลัง ก็จะเป็นกรณีเร่งด่วนก็คือปุ่มสีเหลืองทีนี้เดี๋ยวเราจะมา อ่า เล่นให้ดูในเรื่องของการขออนุญาตใช้รถที่เป็นกรณีปกติโดยการคลิกที่ปุ่มขออนุญาตใช้รถครับจากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูล อะ ก็สามารถพิมพ์เรื่องชื่อเรื่องได้หรือว่ากรณีที่ไปต่างจังหวัดเราก็สามารถระบุได้ว่าเราจะลงวันที่อะไรครับตามหนังสือไปสถานที่ไหนเพื่ออะไร ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ซึ่งก็จะเป็นเวลาประมาณการครับว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เวลาประมาณไหนครับมีว่าแล้วก็ ในส่วนของจำนวนเจ้าหน้าที่ ที่ออกเดินทางด้วยเนี่ยจำนวนกี่ท่าน แล้วก็มีผู้ควบคุมรถยนต์เป็นใครครับผมแล้วก็ตรงชื่อผู้ขออนุญาตใช้รถก็สามารถเลือกได้ครับว่าใครเป็นคนขออนุญาตซึ่งผู้บันทึกกับผู้ขออนุญาตตามหนังสือก็อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันได้ครับ ครับจากนั้นก็ทำการเลือกผู้เสนอซึ่งผู้เสนอครับจะมีอยู่สาอ่าสามารถเลือกได้3สิทธิ์ด้วยกันหมายความว่าตรง dropdown ผู้เสนอครับจะแสดงรายชื่อของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบทบาทของ หัวหน้าหน่วยพัสดุผอกลุ่มงานหรือ หัวหน้าฝ่ายบริหารก็คือจะเป็น3สิทธิ์นี้อย่างเช่นกรณีของอาจจะเป็นสถานีอะครับก็อาจจะไม่มีผอกลุ่มงานก็อาจจะเป็นหัวหน้าหน่วยพัสดุหรือว่าหัวหน้าฝ่ายบริหารแทนครับแล้วก็เลือกในส่วนของข้อมูลผู้อนุมัติก็คือผอกองสำนักของหน่วยงานนั้นๆก็คือผอหน่วยงานหลักที่มีอำนาจในการอนุมัติได้แล้วก็เลือกเข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็สามารถกรอกหมายเหตุแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ ครับทีนี้อะเมื่อเรากรอกข้อมูลด้านบนเสร็จแล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าผู้บันทึกหรือว่าผู้ขออนุญาตนั้นนะครับรู้ว่า รถที่เราจะใช้ในการเดินทางแล้วก็พนักงานขับรถ เราที่จะออกเดินทางครั้งเนี้ยเป็นใครเราก็สามารถระบุไปได้เลยซึ่งรูปแบบในการเลือก พนักงานขับรถจะมี3รูปแบบด้วยกันอ่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถที่อยู่ภายในหน่วยงานของเราเองอะเราก็จะเลือกเรดิโอช่องที่หนึ่งอะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องมีการยืมเราอาจจะใช้พนักงานขับรถของหน่วยงานอื่นให้เลือกเรดิโอที่สองครับที่เป็นพนักงานขับรถทั้งกรมอ่าเมื่อเราเลือกแล้ว dropdown ก็จะแสดงรายชื่อพนักงานขับรถของทุกหน่วยงานในกรมก็คือทางกรมครับออกมาให้เราเลือก หรือเรดิโอที่3ก็คือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือใครก็ได้ซึ่งก็อาจจะทำหน้าที่เป็นพนักงานขับรถในตอนนั้นครับก็เราก็สามารถเลือกได้3รูปแบบอะแล้วก็สามารถเลือกรถได้อันนี้คือในกรณีที่ผู้บันทึกอะหรือว่าผู้ขออนุญาตรู้ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นอะไรก็คือเลือกได้เลยครับแต่ว่าก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเลือกอะเดี๋ยวก็จะมี process ของกระบวนการถัดไปที่จะมีการกำหนดหรือว่าบังคับไว้ว่าเขาจะต้องจำเป็นต้องเลือกให้อีกทีนึง นะครับจากนั้นเราก็ทำการเลือกรถอ่ารถก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรหมายเลขทะเบียนอะไรครับแล้วก็ อ่ามีข้อมูลต่างๆของรถด้วยเพื่อให้เราตรวจสอบหรือ warning ว่ารถคันนี้มันมีสภาพที่เราสามารถที่จะออกเดินทางได้หรือไม่ครับ อ่าแล้วก็สามารถบันทึกแบบร่างได้หรือว่าโอเคแล้วก็กดปุ่มยืนยันได้เลยครับ อะเมื่อเข้าสู่กระบวนการยืนยันเป็นที่เรียบร้อย ก็ต่อไปก็จะเป็นสิทธิ์ของผู้เสนออะผู้เสนอก็คือคนที่ ได้รับมอบหมายตามรายชื่อของการบันทึกเมื่อกี้อะแล้วก็เข้ามาดูก็จะเห็นว่าสถานะคือรอเสนอให้คลิกที่ปุ่มตรวจสอบได้เลยครับ อืม ครับเมื่อ เราเข้ามาดูรายละเอียดแล้วก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆอะซึ่งผู้เสนอ ก็จะดูรายละเอียดซึ่งก็สามารถแก้ไขได้ว่าสิ่งที่ผู้บันทึกนั้นอะบันทึกมาเราก็สะจริงๆลดแล้วเอามาตรวจสอบทีหลังว่ามันอาจจะไม่พร้อมใช้งานเนี่ยครับก็สามารถเปลี่ยนข้อมูลให้ได้หรือหากผู้บันทึกไม่ได้มีการบันทึกข้อมูลตรงนี้มาครับก็สามารถเติมให้ได้ซึ่งก็จะมาบังคับ ก็คือระบบจะบังคับไว้ที่ตรงผู้เสนอว่า คุณจะต้องกรอกให้ครบนะถึงจะผ่านไปให้กับทางผอหน่วยงานอนุมัติได้ ครับจากนั้นคลิกที่ปุ่มผ่านได้เลยครับ ครับเมื่อผ่านเสร็จสถานะก็จะเป็นรออนุมัติโดยให้ผอหน่วยงานหลัก เข้ามาอนุมัติการใช้รถครับ เดี๋ยวเรากลับมาต่อกันได้เลยครับ ก็จะเห็นว่า อ่า สถานะรออนุมัติครับโดยผอหน่วยงานก็เข้าผอก็เข้ามาตรวจสอบเลยว่าข้อมูลที่ขออนุญาตใช้มาเนี่ยถูกต้องหรือยังอะ ก็มาตรวจสอบก็มีอำนาจในการที่จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติครับ คลิกที่ปุ่มอนุมัติได้เลยครับ ครับเมื่อผออนุมัติเสร็จสถานะก็จะขึ้นเป็นรอบันทึกการเดินทางครับซึ่งตรงเนี้ยคนที่จะบันทึกการเดินทางก็จะเป็นผู้ควบคุมรถหรือเป็นพนักงานขับรถตามเอกสารที่เราทำการบันทึกขออนุญาต ครับซึ่งหากว่าภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถเข้ามาเพิ่มได้ นะครับแล้วก็เราก็จะเข้ามาทำการบันทึกการใช้รถกัน ครับซึ่งกระบวนการใช้รถอะครับก็อย่างที่อาจจะเป็นช่วงเช้าที่บอกไปในเรื่องของทะเบียนคุมอะครับก็จะมีเรื่องของการ QR code อะวิธีการปฏิบัติงานจริงครับเราก็อาจจะมี QR code ที่แปะอยู่ในรถอยู่แล้วหรือว่าถ้าหากไม่มีซึ่งเจ้าหน้าที่พัสดุก็อาจจะเข้ามาที่ทะเบียนคุมแล้วอาจจะไปหา QR code ให้แล้วก็ กดปริ้น QR code อาจจะเราอาจจะพก QR code ที่เป็นกระดาษ แล้วก็พกไปด้วยระหว่างการเดินทางไงครับแล้วก็สามารถสแกนได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเรามีความพร้อมในการแปะ QR code อยู่ที่รถอยู่แล้ว เราก็กดสแกน QR code แล้วก็เอามือถือส่องที่ QR code ได้เลย ครับอันนี้ตัวอย่างนี่จะเป็นการเปิดด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็เลยระบบก็เลยชูดหาไปที่ ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องให้เราทำการอัปโหลดเข้าไปครับ อะเมื่อเราสแกนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะเกิดกิจกรรมให้เราบันทึกการเดินทางครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมประกอบไปด้วยบันทึกออกเดินทางบันทึกการใช้เชื้อเพลิงบันทึกการซ่อมแซมบำรุงรักษาแล้วก็มีในส่วนของการรายงานอุบัติเหตุแล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่นอกเหนือจากหัวข้อที่เรามีให้ก็เราอยากบันทึกอะไรก็บันทึกได้แล้วก็จบสุดท้ายด้วยการบันทึกกับสำนักงานครับเดี๋ยวเราเริ่มออกบันทึกการเดินทางกันครับ อะเมื่อเราสแกนเสร็จข้อมูลบันทึกออกการเดินทางครับก็จะแสดงว่าวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรที่เราได้ทำการบันทึกครับแล้วก็เราก็กรอกเลขไมล์ไปว่าณตอนนั้นเลขไมล์คือเท่าไหร่แล้วก็กรอกหมายเหตุอื่นๆได้ แล้วก็กดบันทึกครับ อะ เมื่อออกเดินทางแล้วอะระหว่างทางเรามีการเติมน้ำมันแล้วก็สแกนแล้วก็เลือกกิจกรรมเติมน้ำมันครับแล้วก็กรอกข้อมูลเลย ว่าวันที่เท่าไหร่ เลขไมล์ที่เติมน้ำมันณตอนนั้นคือเท่าไหร่เป็นอ่าเติมเป็นเชื้อเพลิงกี่ลิตรอ่าเป็นจำนวนเงินกี่บาท อ่ากรอกหมายเหตุ อัพไฟล์ต่างๆได้อาจจะอาจจะเป็น อ่าใบเสร็จการเติมน้ำมันครับ ก็แนบเข้าไป ครับอ่าระหว่างทางนอกจากจะเติมน้ำมันอีก เราอาจจะไปซ่อมแซมด้วย ครับก็เพิ่มรายการซ่อมแซมครับซึ่งรายการซ่อมแซมตรงเนี้ยนอกเมื่อเราบันทึกเข้าไปแล้วก็จะไปแสดงยังรายการทะเบียนคุมคุรุภัณฑ์รายตัวด้วยที่เป็นประวัติในเรื่องของการซ่อมแซมบำรุงรักษา อะแล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปครับ อะแล้วก็มีซ่อมแซมแล้วอะอาจจะมีอุบัติเหตุด้วยแล้วก็รายงานผลข้อมูลอุบัติเหตุไปว่าอ่าเลขไมล์ที่เท่าไหร่เรามีสถานที่เกิดเหตุที่ไหน มีความเสียหายอะไรที่เกิดขึ้นบ้างเหตุการณ์อะไรแล้วก็อาจจะมีผลทางคดีด้วยว่ามีผลทางคดีแบบไหนแล้วก็บันทึกไปได้ครับ แล้วก็รวมไปถึงการแนบไฟล์เอกสารต่างๆอืมแล้วก็แนบไฟล์เข้าไปได้ครับแล้วก็กดปุ่มบันทึก อะรวมไปถึงการบันทึกเรื่องอื่นๆด้วยครับถ้ามี ครับอะเมื่อเราเดินทางอะออกจนกลับและอะมีรายงานต่างๆครบเรียบร้อยมีการบันทึกกิจกรรมต่างๆและถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับสำนักงานกันก็คือทำการสแกนแล้วก็เลือกเวลากลับสำนักงานได้เลยครับ นะเมื่อเราบันทึกข้อมูลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็คือกลับไปที่การขออนุญาตใช้รถ เราก็สามารถตรวจสอบข้อมูลการเดินทางได้สถานะก็ยังเป็นอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่ ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเรามีการใช้รถอะไรบ้างมีการสแกนออกสแกนกลับตอนไหนมีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอะไรที่เกิดจากการที่เราไปเติมมีการซ่อมแซมบำรุงรักษาอะไรบ้างหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรบ้างที่เราบันทึกเข้าไปแล้วก็รวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยครับ ตรงเนี้ยครับเราก็สามารถตรวจสอบได้ทีนี้กลับไปที่หน้าข้อมูลครับตรงช่องด้านล่างก็จะมีสรุปข้อมูลการบันทึกการใช้รถด้วยซึ่งเราก็จะต้องกดยืนยันเพื่อจะส่งหรือ หากว่ามันอาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนเราก็ทำงานกดแก้ไขข้อมูลการใช้รถได้ก่อนที่เราจะส่งข้อมูลนะครับก็อาจจะมีเกาะข้อมูลเวลาออกเดินทางเวลากลับจริงคืออาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือว่า อ่า ทำย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาแก้ไขได้ก่อนที่เราจะส่งข้อมูลให้ผู้ตรวจสอบการใช้รถได้ทำการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งครับ อะ จากนั้นถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วให้คลิกที่ปุ่มยืนยันได้เลยครับ อะเมื่อเราทำการยืนยันข้อมูลสำเร็จสถานะจะเป็นรอตรวจสอบการใช้รถนะครับก็คือให้ผู้ที่มีหน้าที่ ตรวจสอบการใช้รถก็คือแอดมินประจำหน่วยงานอาจจะทำการเพิ่มสิทธิ์ให้ว่าเขาคือผู้ที่มีหน้าที่ตรวจสอบการใช้รถครับก็ถ้าอย่างตัวอย่างก็อาจจะ เป็นแค่ผู้ตรวจสอบการใช้รถอย่างเดียวก็เลยอาจจะเห็นเมนูน้อยหน่อยครับก็คือเข้ามาก็สามารถชี้เป้าได้เลยว่าหน้าที่ของคุณคืออะไรก็คือเข้าที่เมนูแล้วก็บันทึกการตรวจสอบได้เลยครับ แล้วก็กดปุ่มยืนยัน อะเมื่อเรายืนยันข้อมูลเสร็จกระบวนการใช้รถก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ อะรถก็สามารถที่จะ นำไปทำอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นการยืมการเบิกการขออนุญาตใช้รถครั้งถัดไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลับสู่สภาวะปกติให้สามารถใช้งานได้แล้วเมื่อเราอาจจะมีกลับไปดูที่ทะเบียนคุมรายตัวของรถคันนั้นๆก็อาจจะเมื่อเรากลับไปเดี๋ยวยกตัวอย่างสักอันก็ได้ครับไม่เป็นไร แล้วก็เป็นก็จะมีไปที่แถบประวัติรถราชการนะครับก็จะขึ้นข้อมูลของตรงนี้ ให้เห็นด้วยและรวมไปถึงแถบบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งข้อมูลก็จะมาจากการที่เรามีการบันทึกการใช้รถด้วยหรือเกิดจากการที่เราเจ้าหน้าที่พัสดุได้ทำการเพิ่มข้อมูล ตรงนี้เองด้วยครับ แล้วก็การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยครับก็จะมาเพิ่มให้อัตโนมัติมาจากการบันทึกการใช้รถครับผม ครับทั้งหมดน่าจะ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว ส่งต่อกลับไปทาง พี่ออสก่อนละกันครับน่าจะมี ในเรื่องของการ สอบถามข้อสงสัยหรือว่าเรื่องอื่นๆเพิ่มเติม
ครับอันนี้สอบถามเองเลยแล้วกัน นะครับ ประเด็นคือโอเคการซ่อมบำรุงรักษารถยนต์เนี่ยมันจะมีทั้งกรณีเร่งด่วน กับไม่เร่งด่วนนะครับกรณีเร่งด่วนก็คือว่า เรานำรถออกไปใช้งานแล้วปรากฏว่า เกิดยางรั่ว เกิดอะไรประเภทนี้เรากลับมา เราก็ดำเนินการซ่อมเร่งด่วน แต่ถ้ากรณีที่รถจอดอยู่ในสำนักงานแล้วก็มันมีความจำเป็นต้องซ่อมคือประเภทแบบว่ากรณีที่ แบต แบตหมดอายุแบตเสื่อมสภาพประมาณเนี้ยครับ การซ่อมแซมเนี่ยปกติถ้าดูจากระบบแล้วเนี่ยมันจะต้อง มันจะมีการคีย์เข้าในระบบการใช้รถยนต์ด้วยถูกไหมครับแต่ถ้ากรณีเราไม่ได้เบิกรถไปใช้ในวันนั้นแล้วเรามีความจำเป็นจะต้องซ่อมเนี่ยเราจะต้องเข้าระบบในตัวของระบบไหนของระบบการใช้รถยนต์ดังกล่าวเนี่ยครับเราจะต้องเข้าไปแก้แจ้งซ่อมยังไงหรือว่าเข้าไปดำเนินการตรงไหนอะครับ
ก็นอกจากการนำออกการใช้รถปกติครับเราสามารถไปที่ทะเบียนคุมคุรุภัณฑ์รายตัวครับแล้วก็เลือกคุรุภัณฑ์รายตัวนั้นได้เลยแล้วก็เข้าไปที่แท็บ อ่ะเดี๋ยว
ช้าๆน้องช้า
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ทะเบียนคุมรายตัว
ๆเข้าที่ทะเบียนคุมก่อน
คุรุภัณฑ์ครับแล้วก็ดูรถว่ารถคันไหนที่เราไปซ่อมมาครับ
ค้นหาใช่ไหม
วิ ค้นหาได้ครับ
ค้นหาตามเลขทะเบียนรถได้ไหม
อ่ะย้อนกลับกันครับ อ่ะ ตามเลขทะเบียนรถตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ไม่ได้โชว์ในช่องนี้
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องทำให้เดี๋ยวบริษัทไปรับไปพิจารณาทำให้เพิ่มครับ
นะลองดูนะลองใส่เพิ่มหมายเลขทะเบียนรถค้นหาให้หน่อยนะจ้ะ
ครับผม
อ๋อเข้าไปในทะเบียนคุมผู้พัฒนาตัวโอเค
เข้าไปที่ทะเบียนคุมอะครับที่คลิกที่ปุ่มรายละเอียดครับแล้วก็ไปที่หัวข้อของการซ่อมแซมบำรุงรักษาครับแล้วก็ซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีประวัติครั้งก่อนๆอะซึ่งก็เกิดอาจจะการเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่พัสดุบันทึกเพิ่มเองจากตรงนี้หรือเกิดจากการบันทึกสแกนตอนนำรถออกใช้งานครับแต่ถ้าหากว่าเราไปนำไปซ่อมนอกรอบมาเราก็สามารถมาบันทึกเพิ่มตรงนี้ได้ ครับแล้วก็ทำการกรอกข้อมูล ซึ่งก็ใส่ว่าเลขกิโลเท่าไหร่นะตอนที่ซ่อม วันที่ตรวจรับวันที่เท่าไหร่ครับแล้วก็ ซ่อมอะไรไปบ้างชื่อร้านค้าบริษัทอะไร
กรณีที่ไม่ได้เดินทางไม่ต้องใส่เลขกิโลไหมคะ
ใส่ครับเพราะว่าอันเนี้ย มันจะไปโชว์ในถ้ารูปแบบเดิมมันจะมีประวัติการซ่อมแซม ประวัติหรือว่าประวัติรถยนต์ใช่ไหมฮะมันจะมีสองรูปแบบคือบันทึกการใช้รถกับประวัติการใช้รถ
ค่ะ
ซึ่งประวัติการใช้รถเนี่ยก็จะมีครอบคลุมทั้ง การซ่อมแซมการบำรุงรักษา แบตเตอรี่รถยนต์อย่างเงี้ยข้อมูลตัวเนี้ยข้อมูลตัวเนี้ยมันสามารถไปออกในรายงานตัวนั้นได้เลยถูกไหมครับ
ค่ะ โอเคอ่ะน้องต่อเลยจ้ะ
ครับก็ทำการกรอกข้อมูลครับก็เราจะเพิ่มเป็นทีละรายการก็ได้ตามใบเสร็จหรือว่าใบรายละเอียดที่เราได้ทำการซ่อมแซมบำรุงรักษามาก็สามารถบันทึกแบบแจงๆเป็นรายการได้แต่ถ้าสมมติว่ากรณีรายการมันเยอะมากเราก็ใช้วิธีการรวบคำก็ได้ครับแล้วก็รวมยอดเงินเข้าไป ก็อาจจะเป็นรายการอื่นๆแล้วก็กรอกจำนวนเงินรวมๆเข้ามาครับ แล้วก็กดบันทึก หรืออาจจะแนบเอกสารอื่นๆได้ครับ ครับเมื่อบันทึกเสร็จก็ จะแสดงรายการขึ้นมาครับว่าจำนวนเงินรวมทั้งไหร่เท่าไหร่แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้าง
และถ้าเผื่อว่าเขาคีย์ผิดล่ะ
อ่ะคีย์ผิดเดี๋ยวจะมีในส่วนของแก้ไขให้ครับ
หรือบางทีเขาเผลอบันทึกซ้ำ
ครับ
สามารถสามารถ
เดี๋ยว
ยกเลิกได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวอันนี้บริษัทต้องไปรับทำต่อให้เนื่องจากว่าตอนแรกที่ไม่ได้วางเรื่องของแก้ไขไว้ก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยในการที่เราจะแก้ไขยกเลิกแก้ไขยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้วางในส่วนของการที่เราจะเปิดให้แก้ไขได้อิสระแต่ทีว่าทีเนี้ยถ้าสมมติว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขแบบอิสระก็จะน่าจะต้องเป็นความรับผิดชอบของทางหน่วยงานเองด้วยว่าสิ่งที่คุณบันทึกเพิ่มเข้ามาเนี่ย
อืม
ถ้าคุณมีการแก้ไขหรือลบเข้าลบออกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานไป
โอเคเขามีชื่อผู้รายงานนี่เนาะมีชื่อผู้รายงานโชว์อยู่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ